สวัสดีครับ POWERKOP Channel วันนี้มาเจอกับทุกท่านอีกแล้ว สีเนี่ยมันจะดูใส่แล้ว ใส่ได้ทุกสถานการณ์มากกว่าสีที่เป็นสีแดงสดเนาะ คนดำๆอีกาคาบพริกอย่างเราก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่สาระดีๆสำหรับลิเวอร์พูลมีไม่ให้ขาดกันยังไงนะครับอย่าลืม หากชอบนะครับทุกท่านอย่าลืมฝากไลค์ sub แชร์ เป็นกำลังใจ POWERKOP Channel กันด้วยนะครับ หลังจากที่เราพัก โควิดกันเนิ่นนานเนื้อหาสาระเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลเราก็ที่อัปเดตดูจะน้อยลงไป จากกระแสของยูทูบเบอร์ก็ได้ขุดคุยประวัติเก่าๆมาทำกันนะครับแต่ว่าผมก็ได้ไปศึกษาเหมือนกันแต่ที่น่าสนใจยังช่วงนี้ก็ มันก็จะซ้ำๆกันไปเนาะที่จะ นำมาเป็นกระแสแล้วก็นำมาให้กับ ทุกๆท่านได้ รับ ชมข่าวสารกันเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยถูกใจแอดมินสักเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่า ถ้าในเมื่อฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกำลัง จะมีผลงานที่ดี ในส่วนตัวแล้วก็จะมี ผลงานในพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะได้แชมป์อยู่ไกลๆเนี่ยคือน่าจะแฟนหงส์บางคนก็น่าจะอยากที่จะเก็บเสื้อของลิเวอร์พูลไว้เป็นที่ระลึกกันบ้างคราวนี้เสื้อที่แอดมินคิดว่าน่าสนใจแล้วมีเกียรติประวัติก็จะเป็นเสื้อในปี 2019 ที่เรา เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกกับสเปอร์และชนะไป2-0 ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองอย่างสมใจอยากนะครับน่าจะเป็นเสื้อที่เหมาะแก่การสะสม ชุดหนึ่งเลยทีเดียวเสื้อนั้นมีลักษณะสำคัญคือเสื้อจะเป็นสีแดงเข้มเป็นสีคล้ายๆเลือดหมูครับ ทำให้คนดำๆอย่างเราเนี่ยครับขึ้นทันตาเห็นคือก็เหมาะกับคนที่ คือเรียกว่าคือมัน อาจจะสีเนี่ยมันจะดูใส่แล้ว ใส่ได้ทุกสถานการณ์มากกว่าสีที่เป็นสีแดงสดเนาะ คนดำๆอีกาคาบพริกอย่างเราก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ก็เลยแนะนำกันมาสีนี้ฤดูกาลนี้น่าจะเหมาะที่จะซื้อหาจับจองมาเป็นเจ้าของไว้เป็นที่ระลึกกันสักตัวหนึ่งรวมๆเสื้อก็ประกอบไปด้วยเสื้อคอปกนะครับแล้วก็มี เฟล็กเป็นขีบตรงไหล่ตรงนี้แล้วก็มี ตาหงแดงสีขาว Standard Chartered โลโก้สโมสรกับยี่ห้อเสื้อ NB เนี่ยเป็นสีขาวทั้งหมด Standard Chartered ก็เป็นสีขาว ทั้งหมดทั้งตัวเลยแล้วก็ แต่ที่นำมานำเสนอเนี่ยในฐานการผลิตที่นำมาขายเนี่ยมันมีอยู่2ประเทศที่ผลิตก็คือ Made in Philippines นี่เอามาขายล็อตแรกเลยแล้วก็มีของไทยเรา Made in Thailand มาขายล็อต2สำหรับที่นำมานำเสนอเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Made in Philippines ซึ่งผมซื้อมาจาก Super Sport ตอนนั้นราคาเต็มอยู่ที่ 2,790 กับ ตัวของ Made in Thailand เนี่ยคือหาซื้อได้จากตลาดซื้อขายเสื้อบอลใน Facebook ตอนนั้นซื้อมาราคาประมาณ 2,300 กว่า บาทถูกกว่า 2 ตัวนี้ก็มีขนาดแตกต่างคือมี S กับ M นะฮะเอามาให้ชมกันรวมๆแล้วเนี่ยบอกเลยถ้าดูเผินๆภายนอกไม่แตกต่างเว้นแต่เอามาเทียบกันปอนต่อปอนจะเห็นข้อแตกต่างก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการเลือกซื้อเสื้อบอลรุ่นนี้ปีนี้ กันดูกัน คือ ถ้าลงไปในรายละเอียดเนี่ยดูกันลึกๆเนี่ยจะเห็นข้อแตกต่างคือ เอาเนื้อผ้าด้านหน้าก่อนเลยเนื้อผ้าด้านหน้าเนี่ย ตัวของ ฟิลิปปินส์เนี่ย แอดมินลองจับดูแล้วจะมีความรู้สึกว่ามัน จะหนากว่า ของ Made in Thailand นะครับแล้วก็ตัว ลาย texture เนี่ยนะครับ texture ลายที่เป็นลายสามเหลี่ยมเป็นเหมือนสเปกตรัมเนี่ย สวยๆเนี่ยตัวนี้เนี่ย ของฟิลิปปินส์เนี่ย จะมีลาย texture ลงไปบนเนื้อผ้าที่คมกว่าของไทยของไทยจะ บางๆอยู่แล้วก็จะเหมือนจะไม่คมเท่าแต่มันก็แค่นิดเดียวนะจริงๆนิดเดียวจริงๆ แต่มาพอมานั่งดูเนี่ยมันเห็น นะครับ แล้วก็ ตัวของ สีโดยรวมเนี่ยของ ฟิลิปปินส์จะเข้มกว่านิดนึงของไทยจะ drop ลงมานิดเดียวเอง แค่นิดเดียวจริงๆนะครับแค่นิดเดียวจริงๆซึ่งถ้าไม่มามองอย่างเงี้ยไม่เห็นเลยไม่รู้เลยว่ามันแตกต่างมันเข้มมันซีดกว่ากันจางกว่ากันเท่าใด นะครับ แล้วก็มาที่ นอกนั้นไม่แตกต่างนะบอกเลยไม่แตกต่างเลย ไม่แตกต่างดูเผินๆเหมือนกันหมดทุกอย่าง ที่เอามาชัดๆคือที่เห็นจริงๆนะฮะเลยเอามาให้ดูกัน ต่อมาข้อต่อมาที่เห็นชัดๆคือปักหลังคอนะครับที่เป็นปักตัวเลข96 96นะครับอยู่หลังคอเนี่ยซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตจากฮิลส์เบโรนะครับ ตอนนั้นที่มีการเข้าไปชมเกมกันมากจนเกินที่สนามจะรับไหวแล้วก็เบียดเสียดยัดกันมาตรงตะแกรงหน้าจนเกิดผู้คนล้มตายกัน96คนนะครับแล้วก็มาปักไว้เป็นประวัติศาสตร์ที่คอเสื้อด้านหลังเห็นว่าของฟิลิปปินส์เนี่ย จะตัวเล็กกว่าคมกว่าแต่ของไทยเนี่ยจะใหญ่ นะครับไม่น่าเชื่อแค่นี้ก็ยังแตกต่างกันได้ซึ่งเห็นได้ชัดว่าของฟิลิปปินส์ตัวเล็กๆจะคมๆจะสวยกว่านะของไทยมันจะดูใหญ่ๆไป นะครับส่วนเนื้อผ้าด้านหลังจับดู ของฟิลิปปินส์แน่นกว่าเลย ของไทยก็จะ บางกว่านิดเดียวนะถ้าไม่มาจับไม่รู้แล้วก็สีก็ของฟิลิปปินส์จะเข้มกว่าสีไทยจะ drop มาเหมือนกัน จับดูจะรู้สึกว่าของไทยเนี่ย จะบางๆแล้วตัว รูระบายเนี่ย รูระบายจะ เหมือนจะย้วยกว่านิดนึงของฟิลิปปินส์เนี่ยจะแน่นกว่า แต่ถ้าไม่เห็นไม่มาจับไม่รู้ดูไม่ออก <laughs> เหมือนกันเลยก็ว่าได้ ง่ายๆ เรียกได้ว่าเป็นแฝดกันเลย ต่อมาข้อแตกต่างข้อสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ที่จะซื้อเสื้อซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญเลยถ้าการมานั่งดูแล้วคือเฮ้ยตอนแรกซื้อมาก็ไม่ได้สนใจก็ซื้อมาแต่พอมานั่งดูเฮ้ยมัน ตัวนี้เลยเนี่ยเฮ้ยมันอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเลยของ ตัวฟิลิปปินส์เรามาดูกันนะครับตัวที่เขาเรียกว่าเป็น ตะเข็บตรงไหล่ด้านหน้านะครับซึ่งเป็น flex ตะเข็บสกรีนสีขาวตรงเนี้ย ของฟิลิปปินส์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นชั้นเรียงกันไปเลยคือจากด้านหน้า ผ้าด้านหน้านะครับที่เป็นตัวปักโลโก้สโมสรสกรีนตา Standard Chartered แล้วก็เป็นเนื้อผ้าเป็นลายจะ อยู่ด้านบนสุด ส่วนชิ้นผ้า ตรงรักแร้ที่เป็นรูระบายเนี่ยจะอยู่ ถัดลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นที่2และชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชิ้นผ้าตรงแขนเสื้อที่เป็นตัว สกรีนWestern Union เนี่ย จะเป็นชั้นสุดท้ายเป็นชั้นล่างสุด ต้องสกรีนต้องเย็บ รัดหลั่นเป็น layer กันแบบนี้นะครับของฟิลิปปินส์ แล้วก็ ที่ตัวนักเตะใส่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วตัวของคลิปจะออกมาสวยงามแบบนี้ มองไม่เห็น ตรงที่เป็นสกรีนใต้ ตะเข็บเสื้อเลยนะครับจะคมสวยงามแต่ของไทย จะเป็นแบบนี้ครับตัวเสื้อ ชิ้นผ้าด้านหน้าเนี่ย น่าจะอยู่ top ด้านบน ส่วนตัวชิ้นผ้าสามเหลี่ยมรูระบายจะอยู่ด้านล่างแต่ชิ้นผ้าที่3เนี่ย คือชิ้นผ้าที่เป็น ตัวแขนเสื้อเนี่ย นะครับที่เป็นเนื้อผ้าเนียนๆไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับลายก็ไม่มี ชั้นก็ไม่มีรูระบายอะไรก็ไม่มีเป็นผ้าเรียบๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่านะ มาอยู่ทับ ตัวชิ้นผ้าตรงกลางเฉยเลย พอมันมาทับแบบเนี้ย มันไม่ได้อยู่ด้านล่างที่เป็น ชั้นๆลงไปเหมือนของฟิลิปปินส์นะทำให้ตัวตะเข็บนะครับ ตะเข็บขาวเนี่ยมันโผล่ออกมาแบบนี้ มันโผล่ออกมาแบบนี้ ก็เลยดูไม่คมเท่าของฟิลิปปินส์ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีไทยแลนด์เกรดอื่นที่เหมือนของฟิลิปปินส์แบบนั้นหรือเปล่าแต่ของไทยแลนด์ที่ผมได้มาแล้วผมลองไปดูไทยแลนด์ใน ของตลาดซื้อขายเนี่ย แทบเหมือนกันหมดเลยนะเป็นตะเข็บแบบเนี้ย มันไม่เป็นลัดหลั่นกันลงไปอะทำให้ไอตัวเนี้ย มันพลิกกลับมาด้านหน้ามันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่งานมันเลยไม่เนียบ นะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับ เวลาใส่จริงๆมันมองไม่เห็นหรอกเว้นแต่มาจับดูแล้วมันเทียบกัน นะครับเวลาใครอยากจะเล่นเสื้อมันก็อยากได้อะเสื้อมันราคาไม่ต่างกันมาก 2,000 กว่าห่างกันไม่เท่าไหร่เราก็อยากได้เสื้อที่ดีดีที่สุดให้กับตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้น ข้อแนะนำเนี้ยก็ ลองไปดูกันนะครับว่าเผื่อเป็นประกอบการตัดสินใจซื้อเสื้อลิเวอร์พูล รุ่นนี้ และเก็บสะสมไว้ตอนนี้ที่ผมเห็นก็มีที่ซูเปอร์สปอร์ตแต่จะเป็นตัวที่ฉลอง แชมป์นะที่มันแต่มันจะมีตาเป็นดาวล้อมรอบ ตาสโมสรหงแดงเนี่ยอยู่ เป็นมีดาวล้อมรอบนะ สนนราคาตอนนี้ลดเหลือ 2,000 กว่าบาทลองไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ ส่วน การตัดเย็บผมก็ยังว่าของฟิลิปปินส์จะแน่นกว่า นะครับเก็บงานอะไรต่างๆฟิลิปปินส์จะดีกว่านะ บอกเลย ก็ แนะนำกัน ว่าถ้าซื้อก็ถ้าเป็นฟิลิปปินส์ก็จะดีกว่านะผมว่าคุ้มกว่าสวยกว่า สำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับลองไปดูกันนะครับใครที่พอมีกำลังทรัพย์ช่วงนี้ก็ไปหา ดูกันได้ ซูเปอร์สปอร์ตจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมลงโฆษณาก็ไม่ว่า <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะครับโฆษณาบ่อยแล้ว <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไว้แค่นี้แล้วก็ฝาก POWERKOP Channel นะครับ หาก ชอบใจกันก็ คอมเมนต์กันเข้ามาว่าเอ้ยใครมีเสื้อแบบไหนก็ลองเอามาดูกัน ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ